สำหรับการวัดไม้เท้าค้ำยันของผู้ป่วยนะคะ
พอกางแขนออกนะ
ก็
กางแขน
จะให้คนไข้นะคะกางแขนนะคะ
กาง
แบบนี้แล้วก็ตั้งข้อศอกขึ้นฝั่งหนึ่งนะคะ
ตั้งข้อศอกขึ้นข้างนี้ครับ
เก้าสิบ องศานะคะ
อันนั้นเหยียดมือออกสุดเลย
เอออันนี้ก็คือพอดีนะคะ สุดแขนฝั่งหนึ่งกับอีกปลายมือฝั่งหนึ่ง แล้วก็ส่วนมือจับนะคะ ก็คือ
เหยียดออกครับ
จะใช้ตั้งแต่ข้อศอกขึ้นไปถึงมือ
พอดี
ถ้าพอดีก็ใช้ได้ ถ้าแบบนี้คือพอดีเลยไม่ต้องยืนก็ได้นะคะ แล้วทีนี้ ก็ลองให้คนไข้ลองค้ำดู คุณพ่อลองยืนให้หมอดูหน่อย หมอจะขออนุญาตอัดคลิปลง YouTube ด้วยพ่อเด้อ
กลางกลางปะ
อนุญาตไหม
แต่คุณหมอ
แล้วแต่คุณหมอ อนุญาตนั่นแหละนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะให้คนที่เขาแบบ ไม่มีไอไปซื้อมาแล้ววัดไม่เป็นเขาจะได้ดูเนาะ อันนี้ก็จะพอดีนะคะ ก็ความพอดีก็คือไม้ค้ำยันนะคะ จะอยู่ห่างจากรักแร้ประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้วนะคะ ถ้ามันชนรักแร้ หรือว่าสูงเกินไปคนไข้ก็จะไม่สะดวก แล้วก็จะทำให้ล้มได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โอเค ขอบคุณค่ะพ่อ
ปลาเนี่ยมันสำคัญคุณหมอ
<laughs> คนไข้กระดูกทับเส้นนะคะ กระดูกทับเส้นโดนไปได้แล้วค่ะพ่อ
แล้วก็ครับ
มันเป็นโดนไปได้แล้วก็ขานี่
เป็นโดนเดี๋ยวครับ
อืม
ตะกี้มันทำว่านักปานนี้
ตอนนี้ขามันหน่อยมันจอยลงมันบ่
จอยลงมาเนี่ย
เวลาเดินนะคะ เวลาเดินไม้เท้านะคะ อย่าให้มันแคบเกิน อย่าให้มันกว้างเกินเด้อ เอาพอดีพอดี แล้วก็ เวลายางเนาะ ให้โน้มตัวมาข้างหน้านิดนึง แล้วก็กำที่ไม้แน่นๆนะ อย่าให้ไปเดียหลังเด้อ อย่าให้ไปหงายหลัง มา ลองเดินมาดูสิ เออ เออ นั่นแหละ เวลาเดิน เดินสำหรับคนปกติก็คือเดินสลับกัน มา เดินมาเลย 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 สะดวก สะดวกก็ไม่ขาเดี่ยวบ่ ก็ไม่ไพ่บ่
ใช่ใช่ อยู่ครับ
อืม ถ้าเทียบอันนี้ก็ไม่ซี่ขาได้สะดวกกว่ากัน
อันนี้สะดวกกว่า
อันนี้สะดวกกว่า
แม่มันได้ย่อไปว่าตั้งแต่มือหลุยลงเรียน
เออ อันนี้ อันนี้มันมีหลักแหล่พยุงมันบ่ มันบ่พอ อ่ะลองเดินมา เดินมา อ่อนแรง อ่ะเดินวนกลับ เดินวนกลับ
ตรงไหนเนาะ
อืม
บ่เข้าเนาะ
แกอ่อนแรงมากเลยเนี่ยขา ต้องเดินออกกำลังกายบ่อยๆนะคะนะ
แม่ได้ออกกำลังกายบ่
เพราะว่านั่งอยู่แต่ที่เดิมกล้ามเนื้อมันไม่แข็งแรงขึ้น
ตัวแจ้งกว่ายังหัว หัวสาวกว่า
เออ แต่ว่าทำสะอาดดี
อืมสะอาด แบบบ่รกอะแม่
อันนี้ก็บริเวณบ้าน
ใบไม้ลมพัดกวดแล้วก็บ่ลงมาคือ
ของคุณพ่อ
เออ
เก่า
อยู่คนเดียวนะคะ
<laughs> มันอันนี้เด้แม่มันเป็นยามมันเหี่ยลงเด้
แม่น
ว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องกายภาพบำบัดง่ายๆด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่มีปัญหาก็สามารถ inbox ไปที่เพจกายภาพบำบัดง่ายๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้ฟ้ารับ consult ออนไลน์นะคะ อยู่ที่ ช่วงเวลานะคะประมาณ สี่โมงสิบนาทีนะคะ ถึง สี่โมงสี่สิบนะคะ ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมง ต่อคนต่อวันนะคะ ถ้าสนใจก็สามารถ inbox เข้าไปคุยกันได้นะคะ เป็นการปรึกษาทางออนไลน์ผ่านวิดีโอคอลนะคะ ก็ ถ้าใครอยาก ปรึกษากันแบบ อ่า ด้วยด้วยตัวเองแบบไม่ได้ตรงดูผ่านคลิปนะคะ ก็สามารถที่จะ เข้าไปสอบถามรายละเอียด สอบถาม ราคาได้ที่ inbox เพจกายภาพบำบัดง่ายๆนะคะ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเป็นเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ